สวัสดีจ้า ยายก๊อก Channel จ้า มื้อนี้ยายก๊อกมานั่งทักทายพ่อแม่พี่น้องเนาะ ชาว YouTube เฮาเนาะ นี่แหละ ขอถอดแมสก่อนเด้อจ้ะเด้อ เฮ้ยลมเย็นดีค่ะอยู่นี่ลมพัดเย็นดีจ้ะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเมื่อคืนนี้ยายอีท ไปหายายอีทเมื่อคืนนี้ขึ้นเวทีแรก <laughs> ก็ม่วนไปหายายอีทยายอีทก็พาหัวจนว่าน้ำตาแตกน้ำตาแตน โอ้ยยายก็ได้มีความสุขนำอันนี้แหละจ้ะ เนาะ มีสาวเพื่อน YouTube มีเพื่อนหลายที่หลายถิ่นก็โอ้มีความสุขเด้อรู้จักหมดเด้อผู้ใดอยู่ผู้ใดอยู่ฝรั่งเศสญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันว่าซั้นโอ้ยเนาะโซเชียลเอ้ยยายก็เกิดมา55ปีแล้ว หากก็มาพ้อมาเห็น ยายกอกก็ถือว่าโชคดีอยู่เด้อเนาะเนาะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะเด้อขึ้นฮอดเด้อมาทักทายกันเนาะมื้อนี้เนาะ ยายก็มาเฮ็ดงานคือเก่าจ้ะ แต่มื้ออื่นหยุดจ้ะมื้ออื่นหยุดแต่ว่าอาทิตย์หน้าสิเริ่มเฮ็ดงานปกติแล้วจ้ะว่าซั้น เปิดแล้วเปิดเฮ็ดงานปกติแล้ว อาทิตย์หน้าสิทำงานจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์เนาะจ้ะมันจะบ่มีเวลาว่างมาหาอันพี่น้องบ่น้อสิพยายามหาเวลามาเด้อจ้ะเด้อยายก็ติดแล้ว ติดหมู่แล้ว <laughs> ติดหมู่ YouTube แล้ว คักๆๆค่ะมีความสุขหลาย เนาะ ความสุขคนแก่ก็แบบซี้แหละเนาะ เนาะม่วนเดะ ลมพัดเย็นดีจ้ะอยู่นี่ก็อยู่นี่ล่ะบ่อนเก่านี่ล่ะจ้ะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ นั่งอยู่สนามฟุตบอลนี่แหละข้างๆสนามฟุตบอลนี่แหละเปลี่ยนมุมใหม่แหน่มื้อนี้ ลมก็พัดเย็นดีจ้ะ มื้อนี้เห็นหน้ายาย ยายก๊อก Channel นะจ๊ะ เป็นน้องใหม่ในวงการก็ฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อจ้ะเด้อ ยายก๊อกก็ดีบ่เป็นหยังบ่จักหยังเฮ็ดหยังก็บ่เป็นย้านแต่ลูกหลานน้องนุ่งอันรำคาญนั่นแหละจ้ะอย่ารำคาญยายเด้อเด้อยาย อยากเฮ็ดยายอยากเห็นนะยายอยาก คักหั้นนะยายมักยายเห็นต่างประเทศยายเห็นหิมะยายเห็นประเทศนั้นประเทศนี้จั่งซี้นะผู้นั้นผู้นี้อยู่ไสก็ได้เห็นเบิดยายก็มีโอกาสก็สิได้ไปหาบ่อนหั้นบ่อนนี้มาให้อัน พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศต่างแดนเบิ่งเนาะแต่อัน ช่วงนี้เฮ็ดงานก็นี่แหละได้สิเห็นแต่มศวนี่ค่ะมานั่งคุยกันหน้ายายก๊อกหน้าใหญ่ๆบานๆ อัน อยู่อันแถวสนามฟุตบอลนี่แหละจ้ะ นั่งเล่นนั่งอันนี้ก่อนใกล้สิฮอดเวลางานจั่งไปเนาะทักทายกันก่อนเฮ็ดคลิปก่อนจักนิดจักหน่อยเนาะ จ้ะ นั่นแหละ นั่นแหละ มาคุยกันจ้ะโอ๊ยคิดฮอดคิดถึงเนาะ เฮ็ดงานกะซี้แหละมาออกจากบ้านยายก็ตื่นแต่ตี 4จ้ะตื่นมาก็อาบน้ำอาบท่าอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็แต่งตนแต่งตัวแล้วก็ออกมาจากออกจากบ้านออกจากห้องเอาซะว่าบ้านเถอะเนาะมันเป็นห้องแคบๆเนาะ เหมือนที่ซุกหัวนอนนั่นแหละจ้ะซื้ออันไว้นอนเวลาอยู่ทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็บั้นปลายชีวิตก็สิไปอยู่ต่างจังหวัดพู้นล่ะอยู่กาฬสินธุ์พู้นล่ะจ้ะ เฮ็ดอันที่สวนที่ยายเคยถ่ายให้เบิ่งล่ะจ้ะอันนั้นแหละบ่ได้แม่นถ่ายเนาะยายดูจากกล้องเนาะ บ่รู้มันจะผิดกฎอัน YouTube หรือบ่เพราะยายเอารูปจากกล้อง อันไอ้วงจรปิดมาลง YouTube เนาะบ่แน่ใจเพราะว่ามันมียี่ห้อของกล้องอะนะถ้าไผรู้ก็บอกแหน่เด้อจ้ะเด้อไผรู้ก็คอมเมนต์บอกยายแหน่เด้อยายบ่รู้อีหลีอันนี้นะยายย้านผิดกฎนะ ย้านเขาปิดช่องบ่แม่นหยังดอกย้านบ่ได้เฮ็ดช่อง YouTube <laughs> ย้านบ่ได้เป็นยูทูบเบอร์ <laughs> โอ๊ยเนาะยายเนาะเนาะยายอิดเนาะโอ๊ยคักเนาะยายอิดก็คักตลกดีม่วนมีความสุขเลยได้อยู่กับยายอิดก็ดีบ่ซีเรียส ยายก็อยากเป็นคือยายอิดนั่นแหละให้เฮ็ดให้ทุกคนบ่ซีเรียสบ่เครียดนะเนาะมีความสุขได้หัวได้ม่วนแต่ก็ย้านอย่างหนึ่งยายก๊อกย้านอย่างหนึ่งคือย้านน้องนุ่งลูกหลานรำคาญเพราะว่าบ่เป็นหยัง ถ้าอันสอนหยังก็ปึกก็ปึกแท้ <laughs> ภาษาอังกฤษก็กดบ่เป็น <laughs> ปึกก็ปึกแท้โอ๊ยอย่าเด้ออย่าเพิ่งอันรำคาญเด้อจ้ะเด้ออย่าเพิ่งรำคาญยายเด้ออย่าเพิ่งรำคาญยายก๊อกเด้อโอ้ นั่นแหละยายก๊อกก็ปึกคักบ่รู้หยังหั้นอยากเฮ็ดเออเฮ็ดแล้วก็มีความสุขเนาะ ได้มาหา ลูกหาหลานหาน้องหานุ่งหาเพื่อนฝูงอยู่ใน YouTube ก็เออเนาะ คักอยู่คักๆๆ อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดไปนานๆนี่แหละถ้ามีแรงก็สิเฮ็ดถ้าสมมุติว่าบ่ได้อยู่กรุงเทพเนาะสมมุติว่ายายเกษียณเนาะยายเกษียณไปออกไปอยู่ต่างจังหวัดนี่โอ๊ยยายแฮ่งสิถ่ายให้เบิ่งสวนยายจั่งซั้นเนาะบ่อปลายายจั่งซี้เนาะเลี้ยงปลาหยังแหน่จั่งซี้เนาะยายว่าอนาคตยายสิไปเฮ็ดอยู่สวนสิเฮ็ดทุกอย่างพื้นที่ในสวนยายสิให้มันเขียวหมดเลยยายสิบ่ให้มันมีที่ว่างเลยยายสิปลูกทุกอย่างที่ยายเกือบ2ไร่ยายสิปลูกทุกอย่างให้ มันเขียวไปหมดเลยเนาะมีหยังที่เราอยากกินเราก็ปลูกกิน มีหยังเราอยากอันนั้นเราก็เลี้ยงเนาะพวก เป็ดพวกไก่พวกปลาพวกกบพวกหอยพวกปูพวกหยังนี่เนาะยายคิดไว้นะแต่บ่รู้ว่าถึงอายุ60แล้วบ่รู้ยายสิมีแรงบ่เนาะสาธุ ขอให้สุขภาพแข็งแรงให้อยู่ได้ มีแรงไปเฮ็ดนานๆจะได้เฮ็ด ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้อั่นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานทางต่างประเทศเบิ่งเนาะ เบิ่งบรรยากาศบ้านเราว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะอันมื้อนี้ก็ส่องกล้องเบิ่งทางกล้องก็ลมแรงขนาดลุงว่า ลมแรงแรง กล้องก็จนเปลี่ยนทิศเพราะว่าลมมันพัดแรงก็เลยบอกลุงว่าขยับบ่เห็นบ่เห็นว่าซั้นเพิ่นก็ขยับให้เห็นทุกซอกเห็นหมดเห็นทั่วเห็นหลายๆนะ เออก็ดีอย่างหนึ่งเนาะถ้าไผอยากเฮ็ดแบบยายก็ ดีนะเออติดโซลาร์เซลล์ปล่อยน้ำลงบ่อเออพอแดดออกน้ำก็ไหลเออคักนะมองแล้วก็มีความสุขเอ้า มันสิได้ยินเสียงเคาะเวลาแหน่เด้อจ้ะเด้ออยู่อั่นมศวเพิ่น สิเคาะเห็นบ่หอ อันนี้นะจ๊ะ หอนาฬิกาหอนาฬิกาของอั่น มหาลัย7โมง 7โมงล่ะมันก็สิเตือนโอ้สิเคาะ สิบอกเวลามันคือสมัยก่อนน่ะเนาะเคาะเวลาบอกเวลาเพิ่นก็สิบอกเวลาตลอดแบบซี้แหละ อนุรักษ์ของเก่าไว้เนาะ น่ะยายก็มีสวนเนี่ย ก็เบิ่งตลอด เบิ่งทางกล้อง เบิ่งมีบ่อปลาจ้ะยายก็นั่งเบิ่งก็มีความสุขนะจ๊ะ นี่แหละ ไผอยากเฮ็ดคือยายก็ ถามได้เด้อว่ายายเฮ็ดแนวใดลงทุนแนวใด หมดจักบาทจั่งซี้นะงบเท่าใดอันนี้นะถามยายได้เด้อ ยายก็อยาก ให้ทุกคนมีความสุขคือยายหั้นนะเพราะว่ายายเบิ่งได้เบิ่งแล้วก็ ความมีความสุขค่ะเห็นเบิ่งอยู่กรุงเทพก็ยังเห็นเนาะอยู่กรุงเทพยังเห็นสวนเจ้าของนะ นะเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ที่ยายเคยลง YouTube ให้เบิ่งนั่นแหละจ้ะ แต่บ่รู้มันสิผิดกฎหรือบ่เพราะมันมีอัน ยี่ห้อของกล้องอะนะจ๊ะยายก็ย้านอยู่ ย้านอยู่ย้านผิดอยู่แต่ผู้ใดรู้จักก็บอกยายเด้อจ้ะเด้อคอมเมนต์บอกยายแหน่จ้ะจะขอบพระคุณอย่างสูงเลยจ้ะยายบ่รู้เรื่องหยังจ้ะเฮ็ดก็เฮ็ดไปจั่งซั้นแหละบ่ได้รู้เรื่องรู้ราวหยังจ้ะ เนาะ คิดฮอดคิดถึงคุคนเด้อมื้อแลงนี่เลิกงานแล้วก็สิ ผู้ใดสิขึ้นเวทีเนาะมื้อแลงสิขึ้นลองขึ้นเวทีอีกก่อนนะได้ขึ้นแล้วยามละอยากขึ้น ดุๆแล้วบัดนี้ <laughs> ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้เฒ่าติดโซเชียลติด YouTube แล้วบัดนี้ <laughs> อย่าฟ้าวรำคาญเด้อลูกหล้าเด้อลูกหลานเด้อน้องนุ่งเด้อ ยายก็ปึกๆแบบนี้แหละแต่หั้นอยากเฮ็ดเนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะ สมัยมันเนาะ สมัยมันมีเนาะเด็กน้อยเดี๋ยวนี้เด็กน้อยเกิดมาก็เฮ็ดเป็นแล้วเดะโทรศัพท์สไลด์ปั๊บๆๆนะ <laughs> เราผู้เฒ่าเราก็อย่าเสียเปรียบเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยเกิดใหม่เป็นเราก็ต้องเป็นเนาะแม่นบ่จ๊ะ <laughs> มีคนเดินมามีคนเดินมาเขาว่า มองมองมองยายมอง ยายนี่เป็นหยังคือนั่งเว้าผู้เดียว <laughs> เป็นบ้าบ่ <laughs> บ้าก็บ้ารักเนาะบ้ามีความสุขก็บ้าไปเถอะเออเนาะ มีความสุขก็บ้าไปเถอะ จะทำคลิปยาวๆหน่อยนะเพราะว่า น้องแนะนำบอกว่าให้ทำคลิปยาวๆหน่อย แล้วก็ให้ทำอะไรนะ Playlist ทำยังไงก็ไม่รู้ Playlist โอ้ยทำเป็นบ่น้อยายกอกเนาะบัดนี้เนาะคือสิมายากแท้เนาะบัดนี้ <chuckles> อ้าวก็สิพยายามให้เป็นล่ะวะเออเนาะจั่งใดก็ต้องเป็นล่ะวะลองมาถึงขั้นนี้ก็ต้องทำให้เป็นทุกอย่างแหละว่าตอนแรกนี่ เลิกงานแล้วสิไปหาหลานอยู่ว่าสิให้หลานสอนว่าซั้นจักหลานสิสอนหรือหลานสิร้ายนะ <laughs> ถ้าเบิ่งเนาะ หลานแล้วลูกหลานนี่ถามนี่ร้ายขนาดใดยังว่าเออยายน่ะยังเกรงใจน้องนุ่งลูกหลานอยู่ช่องอยู่ว่าย้านเพิ่นรำคาญย้านลูกหลานน้องนุ่งรำคาญเพราะว่าปึกก็ปึกกะละนะเว้าหยังก็บ่รู้เรื่องภาษาอังกฤษก็ พิมพ์ก็บ่ถูกเขียนอ่านก็บ่เป็นซี้นะเอออ่านก็บ่ถูกนะ นั่นแหละ ความเนาะ ปึกอีหลีภาษาอังกฤษนี่ยอมรับว่าปึกคัก ภาษาไทยก็ยังไคแน่เนาะภาษาลาวก็ไคแน่ ที่จริงน่ะยายน่ะ เป็นผู้ไทยเด้อจ้ะยายเว้าผู้ไทยน่ะคนละรู้เรื่องอยู่บ่เนาะ เว้าผู้ไทยน่ะ เว้าผู้ไทยน่ะฟังรู้เรื่องอยู่บ่เนาะจ้ะเนาะ ยายน่ะเป็นผู้ไทยผู้ไทยแต่กำเนิดเลยจ้ะ เว้าตื่นอันคออันเกิดมาก็เว้าผู้ไทยนี่แหละจ้ะหมู่บ้านน่ะบ้านเป็นผู้ไทยผู้ไทยเขาวง เขาวง กาฬสินธุ์จ้ะอำเภอเขาวงเขาวงนี่มันสมชื่อเลยจ้ะมันจะมีเขาล้อมรอบหมดเลยค่ะเขาล้อมรอบหมดเลยคือวงเป็นวงเลยจ้ะบ้านยายจะเป็นจั่งซี้อยู่ในหุบเขาจ้ะ อยู่ป่าอยู่เขายามหนาวนี่ก็หนาวหนาวหนาวคักหนาวแห้งหนาวแตกค่ะ แต่พอยายมาอยู่กรุงเทพแม่นบ่ยายมาอยู่กรุงเทพนี่ก็ตั้งแต่ปี46จ้ะ ปี46ปีนี้ก็ปีหยังปี64 46 64เออมันกลับกันเนาะเลขสิบ่ออกบ่เนาะฮึบ่ได้ใบ้หวยเด้อ <laughs> 46ปีนี้64นั่นแหละจักปีอะไรเอา นั่นแหละจ้ะยายมาอยู่กรุงเทพก็ว่า กรุงเทพมันคือบ่มียามหนาวอะ หนาวดอกมื้อหนึ่งบ่แม่นหนาวนะมันเย็นเย็นดอกมื้อหนึ่งเย็นมื้อหนึ่ง แล้วก็ร้อนนอกนั้นร้อน ยามหนาวบ่มีเลยจ้ะกรุงเทพมีแต่ยามร้อนกับร้อนหลายร้อน ร้อนยามร้อนก็ร้อนหลาย <chuckles> ร้อนคักร้อนแน่แน่ว่าแล้วว่าผู้ไทยก็ลืมอีกล่ะมันมีติดกะดอจ้ะผู้ไทยนะเพราะว่าอั่น ยายก็เป็นผู้ไทยมาจนว่า อันใหญ่เป็นสาวเนาะใหญ่เป็นสาวก็ไปเรียนอยู่นครพนมจ้ะไปเรียนอยู่นครพนมล่ะ ไปได้เสอั่น ฝาชีอยู่อั่นนครพนมแล้วเลยไปอยู่นครพนมซี้ล่ะ มันละอยู่เว้าคืออั่น อ้อสำเนียงอั่น ญ้อๆ อั่น เผลอคือ นครพนมคือสกลนครคือฝั่งลาวแบบนี้นะเออฝั่งลาวมื้อเช้านี้ก็ มื้อเช้านี้ก็เบิ่งอั่นยายอั่นหยังนะยายเก๋เนาะเก๋เนาะ จะเป็นน่าจะเป็นน้องยายกอกอยู่ดอกเบิ่งทรงเก๋น้องเก๋ เพิ่นอยู่คือสิอยู่ประเทศลาวเบิ่งฟังเสียงเว้าเพิ่นนะตอนแรกยายว่าเออคือเว้าคือไทยนครแท้วะ เออมันไทยนครพนมบ่วะเว้าไปเว้ามา อั่นคือฝั่งลาวเออคนลาวน่าจะเป็นคนลาวเนาะจ้ะแม่นบ่จ๊ะ อั่นคุณเก๋แม่นบ่จ๊ะมื้อเช้าที่ไลฟ์อันขึ้นหยังนะเขาเอิ้นขึ้นหยังขึ้นสตรีมหยังนะสตรีมยาร์ดบ่เออยายเว้าถูกอยู่บ่จ๊ะ <laughs> ยายเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ยายก็เป็นแบบซี้ล่ะเว้าบ่ค่อยถูกเว้าบ่ค่อยถูกเพราะว่า ยาย จักจั่งใดเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะโง่บ่ปึก <laughs> ถ้าภาษาผู้ไทยก็ว่าปึกส่ำแผ่นดินทั้งตั้งว่าซั้นปึกอะปึกกะละส่ำแผ่นดินทั้งตั้งว่าซั้นเหมือนประมาณว่าโง่โง่มากประมาณนั้นน่ะถ้าแปลเป็นไทยนะโง่มากโง่โง่ โง่โง่สุดๆอะไรประมาณนั้นจ้ะถ้าแปลเป็นภาษากลางนะคะ ปึกปึกปานแผ่นดินทั้งตั้งคือภาษาผู้ไทยนะเว้าแนวนี้นะจ๊ะ <laughs> อันก็ได้อันน้องอยู่ผู้หนึ่งที่อยู่นำหมู่ YouTube นี่จ้ะว่าสาวผู้ไทยอะไรนะ สาวผู้ไทยนาบัวบ่ นาบัวอยู่ซิเลอจ้ะยายกอกอันนั้นว่าละถามอยู่หั้นลืมแล้วก็มีสาวผู้ไทยเมืองเว้บ่เมืองเว้น่ะรู้จักอยู่จ้ะเมืองเว้น่ะอยู่เรณูเมืองเว้น่ะ เมืองเว้น่ะอยู่เรณูเพราะว่าเคยไปเรียนนครพนมแล้วเคยรู้จักอยู่ว่ามีหมู่อยู่เมืองเว้นครพนม ธาตุพนมจ้ะเมืองเว้ผู้ไทยคือเดียว โอ้ลมพัดเย็นเย็นนะจ๊ะเด้อ ลมพัดเย็นขนาดเลย เดี๋ยวยายก็สิไปเฮ็ดงานแล้วจักหน่อย ตอนนี้ก็7 โมงกว่าหนึ่งเนาะ มีหอนาฬิกาได้เบิ่งนาฬิกานำจ้ะ นี่อากาศก็ดีกว่าเมื่อวานนะจ๊ะมื้อนี้ลมพัดวอยๆนั่งก็สบายจ้ะ นั่งสบายเย็นดีจ้ะ อากาศก็ดีคนก็บ่ค่อยหลาย แต่คือเห็นนักเรียนมาเนาะมื้อนี้นักเรียนอั่น โรงเรียนอั่นสาธิต อะไรนะ ธรรมศาสตร์นี่แหละสาธิตมศวนี่แหละ อั่นคือมาเนาะเด็กน้อยนี่เขามาเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้ ใกล้สิเปิดเทอมสงสัย วันจันทร์นี่เห็นว่าน่าจะเปิดเทอมแล้วเพราะว่ากทมอนุมัติกทมอนุญาตแล้วเขาก็จะทำความสะอาดนู่นนั่นนี่นะคะเตรียมเปิดทำงานเต็มที่จ้ะอั่นบริษัทยายก็สิทำงานเต็มที่อาทิตย์หน้านี่แหละจ้ะนั่นแหละ แต่ยายก็สิบ่ค่อยมีเวลาเนาะ แต่จะพยายามจักสิเฮ็ดแนวใด เปิดถิ่มไว้บ่ตามอัน YouTube เนาะตาม พ่อแม่พี่น้องให้ได้อันชมได้อันกำแพงโอ้ได้หลังคาได้กระเบื้องได้หยังเนาะที่เพิ่นเว้ากันน่ะอันยายก็ยังเว้าบ่ค่อยถูกปานใดเด้อบ่คันเว้าผิดก็บอกยายได้เด้อจ้ะเด้อ ยายก็บ่ค่อยรู้เรื่องปานใดก็เว้าตามที่อัน หมู่พวกอยู่ในอันนี้พาเว้านี่เนาะจ้ะเนาะ คันยายเว้าผิดก็เตือนยายบอกยายได้เด้อจ้ะเด้อบ่ต้องนั่นเด้อยายบ่เครียดยายบ่โกรธจ้ะบอกได้เลยจ้ะยายน่ะเป็นมือใหม่ยายยอมรับผิดทุกอย่างจ้ะแล้วก็จะปรับปรุงตัวเองให้ดีๆขึ้นไปเนาะจะได้เป็นยูทูบเบอร์ที่มีคุณภาพใช่ไหมคะ <laughs> โอ๊ย15นาทีแล้วเนาะพอแล้วเนาะมันสิหลายโพดเดี๋ยวคนเขามาเบิ่งโอ๊ยยายนี่คือเว้าหยังเว้าหลายเว้าแล้วโอ๊ยขี้คร้านเบิ่งเพราะว่าเนาะอย่าเว้าขี้คร้านเด้อเบิ่งแหน่โอ๊ยเนาะที่ตนยายแหน่เด้อยายก็ นี่แหละ มาเว้ามาคุยน่ะคิดฮอดเนาะ มาเว้ามาคุยยามเช้าแล้วก็สิไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานเสร็จแล้วก็ มื้อแลงก็นี่ล่ะไผขึ้นเวทีก็เชิญฮ้องยายขึ้นแหน่เด้อยายสิขึ้นเวทีเด้อมื้อแลงนี้ จักสิขึ้นเป็นหรือบ่ฮอดตอนว่าให้ยายอั่นเฮ็ดเป็นเจ้าของบ้านนี่ยายนี่บ่เป็นคัก แต่ยายอีทนี่เก่งเนาะยายอีทนี่เก่งนะขึ้นได้เป็นนะเก่งกว่ายายกอกเด้อยายอีทนี่ ยายกอกนี่บ่สู้ยายอีทแน่นอนจ้ะนะโอ๊ยลมเย็นเด้ โอ๊ยลมเย็นเย็นเย็นเด้อพี่น้องเด้อเย็น ลมพัดเย็นเย็น สบายสบายเนาะ นี่แหละ ยายก็ให้มาเบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้า ท้องฟ้า ยายก็เป็นคน สนุกสนานนะที่จริงน่ะถึงชอบคนที่แบบ สนุกสนานร่าเริงแต่ยายร้องเพลงบ่เป็นจ้ะแต่ชอบเต้นถ้าให้ยายเต้นได้อยู่จ้ะถ้าให้ยายร้องเพลงนี่ยายบ่สู้ถ้าให้เต้นนี่เอาเลยมาค่ะเต้นได้นะ เต้นถนัดอยู่จ้ะเต้นยายก็เต้นได้นะ <laughs> ยายก็ชอบเต้นจ้ะแต่ร้องเพลงนี่บ่สู้จ้ะเออบ่ไหวเสียงบ่ดีนะบ่แม่นหยังดอกร้องไปย้านเขาอั่น แล่นหนีหมดหั้นนะเสียงบ่ดีเสียงแต่มักนะมักม่วนแต่ว่าร้องบ่เป็นจ้ะเอาเต้นดีกว่าเนาะเอาเป็นแบบเต้น เต้นนี่โอเคยายสู้ตาย สู้ๆค่ะ สู้ๆนะทุกคนนะ ยายก็ได้กำลังใจอยู่หลายๆตอนแรกก็จะท้อๆอยู่ยังบ่ได้คุยกับไผก็โอ๊ยตายสิรอดบ่น้อสิรอดบ่น้อเนาะๆเอออะสู้ยังไงก็ต้องรอดเราต้องรอดเราต้องรอดเราต้องเหมือนเรารอดเราต้องสู้กับโควิดนะให้รอดเราต้องอยู่รอดเนี่ยเราก็ต้องรอดนี่เราก็ต้องประสบความสำเร็จให้ได้ อย่างน้อยๆเราก็มีความสุข อย่างน้อยๆเราก็มีเพื่อน มีพี่มีน้อง มีลูกมีหลานให้กำลังใจเนาะ เนาะ เออ นั่นแหละ แค่นี้เนาะ ยายก็สิไปเฮ็ดงานแล้ว จักหน่อยสิเฮ็ดบ่ทัน เฮ็ดเข้างานบ่ทันเดี๋ยวเพิ่นสิว่ามาสายต้องไปเตรียมนู่นนั่นนี่เนาะ ยายก็เป็นแค่แม่บ้านเนาะ เออ ต้องไปเตรียมงานก่อนเขา ก่อนที่พนักงานเขาสิมา จักหน่อยเฮ็ดงานบ่อันนั้น เขาสิเชิญออกก่อนอันเกษียณน่ะนะ <laughs> ยายก็ยังบ่อยากถูกเชิญออกเนาะ เออ อยากทำงานไปจนกว่าสิเกษียณน่ะนะ อยากทำงานเพราะยังตอนนี้เราก็ยังมีกำลังวังชาอยู่นะ ให้เฮ็ดไป เฮ็ดไปพอเรา60 ปีเกษียณก็มาอยู่บ้านก็อยู่สบายๆนำไร่นำสวนเนาะ อยู่นะสบายๆนำไร่นำสวนจั่งซี้เนาะ ก็มีความสุขดีเด้อ เห็นอยู่บ่จ๊ะ เห็นอยู่บ่จ๊ะสวนยายนะ ยายก็อยากลง YouTube ให้เบิ่งอยู่แต่หั้นอยู่เบิ่งแต่ผ่านกล้องนะจ๊ะบ่ได้เบิ่งอันเบิ่งของจริงเนาะเบิ่งผ่านกล้องมันย้านผิดกฎแน่นะย้านผิดกฎ YouTube แน่ยายก็นี่นะรอฟังว่าไผบ่ไผรู้ก็บอกยายแหน่เด้อจ้ะเด้อบอกมาทางอันไลฟ์สดอันก็ได้ค่ะยายเวลายายเข้าไปบอกยายแหน่เด้อจ้ะเด้อไผรู้ก็ดี น้าเอ๋วน้าเอ๋วน้าเอ๋วอันไทบ้านอันนั้นภูพานน่ะเด้อพี่น้องไทบ้านเดียวกันเด้อไทเฮาน่ะบ้านใกล้กันเด้ออย่าถิ้มกันเด้อน้าเอ๋วเด้อเนาะเออลมพัดเย็นคัก นี่แหละยายก็นั่งคุยกับ พี่น้องลูกหลาน YouTube แล้วก็นั่งเบิ่งอันสวนเจ้าของนะนั่งเบิ่งสวนเจ้าของก็โอ๊ยมีความสุขหลาย มีความสุข double มีความสุขยกกำลังสองยายน่ะโอ๊ยจั่งแม่นเนาะเกิดมามีความสุขก็ดีแล้ว ชีวิตหนึ่งเนาะคนเรามันอยู่ไม่ถึง100 ปีหรอกเนาะอย่างไหนมีความสุขอย่างไหน สบายใจอย่างไหนมีความสุขก็ทำไปเถอะในที่ตัวเองมีความสุขก็ เฮ็ดไปโลดเนาะพี่น้องเนาะบ่เดือดร้อนคนอื่นบ่เดือดร้อน ไผเนาะบ่เบียดเบียนไผนะคิดดีทำดีพูดดีเนาะสิ่งดีๆก็ต้องตามมาเนาะยายว่านะเออมัน20 นาทีแล้วนี่นะแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อติดตามยายเด้อกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณจ้าสวัสดีจ้า